ก่อนที่จะรับฟังความสนุกของเรื่องชายาหมอในคลิปนี้สละเวลาสักนิดเพื่อกดไลค์และคอมเมนต์ด้วยนะครับขอบคุณครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ออดิโอโนเวล บทที่หนึ่งร้อยสามสิบหกเด็กที่ยากที่จะทำตามอย่างว่านอนสอนง่าย เซี่ยจินอานเปิดประตูเดินเข้ามาเด็กกลุ่มหนึ่งกำลังร่วมมือกันทำงานอยู่ภายในเรือนและกำลังกวาดลานบ้านและทำความสะอาดอยู่ พอเห็นว่ามีคนเข้ามาแล้วพวกเขาก็มองไปที่ประตูในลักษณะเตรียมป้องกันทันทีและเมื่อพบว่าพี่ชายที่หน้าตาหล่อเหลาสองคนที่อยู่หน้าประตูคือคนที่ช่วยชีวิตพวกเขาให้รอดพ้นจากทะเลแห่งความทุกข์ในวันนั้นพวกเขาจึงถอดการป้องกันลงแต่พวกเขาทุกคนล้วนแต่กำลังตกตะลึงอยู่ชั่วขณะหนึ่งจึงไม่รู้จะต้องทำอย่างไร ในวันนั้นเด็กชายตัวเล็กๆที่เซี่ยจินอานพบบนถนนคนนั้นก็เดินไปอยู่ตรงหน้าเซี่ยจินอานและอยากจะเข้าไปจับฝ่ามืออันอบอุ่นของนางแต่เขากลับลังเลและไม่กล้ากระทำการใดๆเขาจึงทำได้เพียงยืนอยู่ตรงนั้นอย่างเหม่อลอยเท่านั้นและในสายตาก็มีความเฝ้าปรารถนาและเฝ้ารออยู่ในนั้นด้วย เซี่ยจินอานยิ้มให้เด็กชายและลูบศีรษะของเด็กชายไปมาเบาๆแล้วพูดว่าเป็นอะไรไปไม่ได้เจอกันสองสามวันก็ไม่รู้จักข้าเสียแล้ว เด็กชายคนนั้นพยักหน้าไปมาแต่พอคิดว่าไม่ถูกต้องจึงส่ายหัวไปมาอีกครั้งแต่เขากลับรู้สึกว่าการแสดงออกทางสีหน้านั้นไม่ถูกต้องเขาก็เลยรีบพูดออกมาว่ารู้รู้จัก เซี่ยจินอานอดยิ้มไม่ได้จากนั้นมองไปทางเด็กคนอื่นๆและพบว่าแม้ว่าเด็กเหล่านี้จะยังคงซูบผอมอย่างกับไม้เสียบผีอยู่แต่สีหน้าของพวกเขากลับดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ที่พี่ชายมาที่นี่ในวันนี้เพราะว่ามีเรื่องจะพูดกับพวกเจ้า พวกเราเข้าไปคุยกันในห้องดีไหม ทุกคนต่างก็มองหน้ากันเจ้ามองข้าข้ามองเจ้าสุดท้ายสายตาก็หันไปจนถึงเด็กที่อายุมากที่สุดคนนั้น คิดว่าเด็กผู้ชายที่หล่อเหลาอายุสิบสองปีคนนี้ได้กลายเป็นหัวหน้าของพวกเขาไปเสียแล้ว เด็กชายมองไปที่เซี่ยจินอานและพยักหน้าไปมาอย่างลังเล หลังจากที่เห็นเด็กชายพยักหน้าพวกเด็กๆทั้งหลายจึงกลับเข้าไปในเรือนกันทั้งกลุ่มในขณะที่เซี่ยจินอานกำลังจับมือของเด็กน้อย นางก็เดินเข้าไปข้างในไปด้วยพูดคุยไปด้วยและในขณะเดียวกันนั้นก็สอบถามชื่อเด็กชายคนนี้ด้วยซึ่งเขามีชื่อว่าหลินอยู่แล้วก็ไปตีสนิทกับเด็กชายที่โตกว่าเล็กน้อยที่ชื่อว่าหลินจือคนนั้นด้วย หลังจากเข้าไปในเรือนแล้วเซี่ยจินอานได้ยืนอยู่ตรงกลางของผู้คนเหล่านี้และเมื่อกวาดสายตามองดูเด็กๆเหล่านี้นางก็พบว่าเด็กคนนี้มีใบหน้าที่ไม่สบายใจ ชีวิตที่ถูกทารุณกรรมอย่างเต็มที่มาหลายปีทำให้พวกเขาหวาดระแวงไปหมดแล้วเมื่อเกิดเหตุการณ์เล็กๆน้อยๆขึ้นมา นางคิดว่านางรู้ดีว่าเด็กๆพวกนี้กำลังกลัวอะไรอยู่กลัวว่าอาหารและเครื่องนุ่งห่มที่ได้มาอย่างยากลำบากในหลายวันมานี้จะหายไปหมดในทันทีและกลัวว่านางจะปฏิบัติต่อพวกเขาอย่างทารุณเหมือนกับที่คนเหล่านั้นเคยทำ ที่พี่ชายมาในวันนี้ก็เพราะอยากจะมารับพวกเจ้าไปเลี้ยงดูข้าจะเตรียมเรือนให้พวกเจ้าหลังหนึ่งและจะสอนให้พวกเจ้าอ่านออกเขียนได้ เจ้าโกหกเด็กชายอายุเจ็ดหรือแปดขวบคนหนึ่งพูดขัดคำพูดของเซี่ยจินอานด้วยความโกรธ คนพวกนั้นก็เคยพูดแบบนี้เหมือนกัน แต่หลังจากที่พวกเขาพาเราไปพวกเขาก็ปฏิบัติกับพวกเราอย่างทารุณ ถูกต้องพวกเราไม่ไป เราอยากจะอยู่ที่นี่เท่านั้นไม่อยากไปไหนทั้งนั้น ทุกคนทยอยกันพูดแสดงความคิดเห็นและกำลังต่อต้านเซี่ยจินอาน ถึงแม้ว่าพวกเขาจะรู้สึกขอบคุณเซี่ยจินอานที่ช่วยพวกเขาให้รอดพ้นจากทะเลแห่งความทุกข์แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าพวกเขาจะเชื่อใจเซี่ยจินอานอย่างสิ้นเชิง เมื่อหยุนจวินหงเห็นดังนั้นจึงกระซิบข้างหูของเซี่ยจินอานเบาๆว่าดูเหมือนว่าวิธีของเจ้าจะใช้ไม่ได้ผลนะและจิตใจระแวดระวังตัวของเด็กๆพวกนี้แข็งแกร่งมากเกินไปเสียด้วย เซี่ยจินอานนิ่งเงียบไป นางมองออกแล้ว เพราะว่าเด็กๆพวกนี้ไม่มีความรู้สึกปลอดภัยเป็นอย่างยิ่งจึงมีการขับไล่ที่ไม่สามารถอธิบายได้ต่อคนที่มาจากภายนอก หลินอยู่ที่ยืนอยู่ข้างๆเซี่ยจินอานเงยหน้าขึ้นมาเห็นสีหน้าของเซี่ยจินอานเขาก็เลยบีบฝ่ามือของเซี่ยจินอานไปมาเบาๆและพูดด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยนว่าพี่ใหญ่ข้าเชื่อท่าน เซี่ยจินอานยิ้มเบาๆในขณะที่กำลังมองไปที่หลินอยู่และลูบศีรษะของเขาไปมา จากนั้นก็มองไปทางหลินจือที่เอาแต่เงียบอยู่ตลอดเวลา เด็กคนนี้เป็นผู้นำของเด็กกลุ่มนี้ถ้าอยากให้เด็กกลุ่มนี้เห็นด้วยก็ต้องทำให้เขาเห็นด้วยกับเราให้ได้ ข้าขอคุยกับเจ้าหน่อยได้ไหมเซี่ยจินอานถาม หลินจือมองไปที่เซี่ยจินอานและพยักหน้าอย่างเงียบๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องออดิโอโนเวล บทที่หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดเป็นคนดี ในขณะที่เซี่ยจินอานกำลังนำหลินจือไปในลานเล็กๆและทั้งสองคนได้ยืนอยู่ในลานพวกเด็กๆที่อยู่ในเรือนก็โผล่ศีรษะออกไปมองข้างนอก บนใบหน้าของพวกเขามีแต่ความประหม่าและกังวลใจมากว่าเซี่ยจินอานผู้นี้จะกลั่นแกล้งหลินจือ เซี่ยจินอานมองไปที่เด็กๆเหล่านั้นแล้วพูดเสียงเบาๆว่าดูเหมือนว่าพวกเขาจะเชื่อในตัวเจ้านะ หลินจือก็มองไปที่ใบหน้าที่ยังเยาว์วัยอยู่นั้นเช่นกันและรอยยิ้มก็ปรากฏขึ้นมาบนใบหน้าที่เงียบและสงบของเขาตอนที่อยู่ในเงื้อมมือของคนเหล่านั้นพวกเขามักจะถูกทุบตีถูกดูด่าและอาหารของพวกเขาก็ยังถูกตัดเป็นประจำบางครั้งข้าก็คอยปกป้องพวกเขาแล้วนานวันเข้าพวกเขาก็เลยพึ่งพาอาศัยข้า เซี่ยจินอานมองไปยังเด็กหนุ่มรูปร่างผอมแห้งที่อยู่เบื้องหน้าคนนี้เขาคอยปกป้องหรือป้องกันอย่างไร ถูกทุบตีแทนพวกเขาหรือแบ่งปันอาหารของตัวเองให้กับพวกเขาหรือ ไม่ว่าจะด้วยวิธีไหนก็ต้องใช้ชีวิตของตัวเองปกป้องทั้งนั้นสินะ เซี่ยจินอานพ้นลมหายใจแห่งความกลัดกลุ้มออกมายาวๆแล้วพูดว่าที่ข้าพูดไปเมื่อกี้ข้าจริงจังนะถ้าเจ้าโตกว่านี้หน่อยน่าจะเข้าใจดีถ้าหากเด็กเหล่านี้ยังไม่สามารถหาพ่อแม่ที่แท้จริงได้ภายในเวลาอีกไม่กี่เดือน พวกขุนนางก็จะเอาพวกเขาไปไว้ที่บ้านฉืออานเจ้ารู้หรือไม่ว่าบ้านฉืออานคืออะไรที่นั่นก็คือสถานที่รับเลี้ยงเด็กกำพร้าไงล่ะ แต่บ้านฉืออานเป็นเพียงที่หลบภัยให้แก่พวกเจ้าเท่านั้นไม่สามารถสอนพวกเจ้าให้อ่านหนังสือเขียนตัวอักษรได้ แต่ข้าทำได้นะ เซี่ยจินอานมองไปยังสายตาของหลินจืออย่างจริงจังมากซึ่งทำให้หลินจือหวั่นไหวเล็กน้อย ไม่เพียงแค่อ่านออกเขียนได้นะ ข้ายังจะให้คนสอนหลักการทางการแพทย์ให้พวกเจ้าด้วย แน่นอนว่าถ้าพวกเจ้าไม่ชอบเรียนหมอ ข้าสามารถให้พวกเจ้าเรียนรู้เรื่องอื่นๆได้และถึงแม้ว่าพวกเจ้าอยากไปเข้าร่วมกองทัพข้าก็จะไม่ห้าม ถ้าหากในภายภาคหน้าพวกเจ้าอยากจะสอบจองหวนข้าก็ก็จะพยายามสนับสนุนให้ดีที่สุดและถ้าหากว่าหลังจากนี้พ่อแม่ผู้ให้กำเนิดของพวกเจ้ามาหาแล้ว พวกเจ้าอยากไปข้าก็จะไม่ขัดขวางเช่นกัน หลังจากที่หลินจือได้ยินคำพูดเหล่านี้ในใจของเขายังคงไม่อยากจะเชื่อ เงื่อนไขที่นางให้นั้นยอดเยี่ยมเกินไปแล้วแต่ก็เป็นเพราะว่ามันยอดเยี่ยมเกินไปนี่แหละเขาจึงไม่อยากจะเชื่อเลยว่ามันเป็นความจริง ทำไมข้าต้องเชื่อเจ้า เจ้าจะช่วยพวกเราโดยไม่มีเงื่อนไขเยี่ยงนี้ได้อย่างไร เซี่ยจินอานขมวดคิ้วแล้วหัวเราะเบาๆและพูดว่าใครบอกว่าไม่มีเงื่อนไข สีหน้าของหลินจือแข็งทื่อไปหมดและกำลังกำหมัดอย่างแน่นหนาเขารู้ดีว่าไม่มีอาหารกลางวันฟรีๆในโลกนี้หรอกเงื่อนไขอะไร ง่ายมากเป็นคนดี หลินจือตกตะลึงนี่ก็เป็นเงื่อนไขด้วยหรือทำไมถึงได้ง่ายขนาดนี้ล่ะ เซี่ยจินอานหัวเราะเบาๆเจ้าคิดว่าการเป็นคนดีมันเป็นเรื่องง่ายหรือมีหมอตั้งกี่คนที่จงใจขึ้นราคายาเพราะเห็นแก่เงินจนทำให้ประชาชนทั่วไปไม่สามารถไปรักษาได้ มีข้าราชการตั้งกี่คนที่รับสินบาทคาดินและทำผิดกฎหมายจนทำให้ประชาชนไม่สามารถอยู่เย็นเป็นสุขได้อยู่ฝ่ายเดียวเพื่อความเห็นแก่ตัวของตัวเอง มีทหารตั้งกี่คนที่ทรยศประเทศจนทำให้สูญเสียบ้านเมืองและประเทศล่มจมเพื่อยอสถาบรรดาศักดิ์ ในชีวิตคนเรามีลาภยศสักการะและสิ่งล่อใจมากมายเหลือเกิน คนที่ไม่มีความตั้งใจที่เด็ดเดี่ยวแน่วแน่ก็จะเดินหลงทางได้ง่าย ดังนั้นคำขอที่ข้ามีต่อพวกเจ้าจึงดูเหมือนว่าจะทำง่ายแต่จริงๆกลับทำยากที่สุด หลินจือก้มศีรษะลงและพูดหลังจากเงียบไปนานว่าพวกเราจะสามารถทำอะไรได้อีก เซี่ยจินอานพูดว่าข้อนี้ยิ่งง่ายกว่าไม่ว่าพวกเจ้าจะดำเนินการในด้านใดก็ตามจงจำเอาไว้ว่าตัวเองจะต้องเป็นคนที่มีประโยชน์ต่อประเทศก็พอแล้ว ในขณะที่เซี่ยจินอานกำลังมองไปที่สีหน้าที่ลังเลของหลินจือนางก็พูดขึ้นมาอีกว่าถ้าเจ้าไม่เชื่อในลักษณะท่าทางของพวกข้า ข้าสามารถให้การรับรองบางอย่างกับเจ้าได้ เจ้าเห็นผู้ชายที่มากับข้าคนนั้นหรือไม่ หลินจือมองไปที่หยุนจวินหงซึ่งยืนสูงโดดเด่นเป็นพิเศษท่ามกลางเด็กตัวเล็กๆกลุ่มหนึ่งสักพักแล้วจึงพยักหน้าเบาๆเขาเป็นองค์ชายและเขาก็เป็นคนที่ไปหาทางการและช่วยพวกเจ้าออกมาในวันนั้น ส่วนข้าเป็นคนของจวนเซ่อเจิ้งหวางข้าขอใช้ลักษณะท่าทางของเซ่อเจิ้งหวางมารับประกันเลย เมื่อหลินจือได้ยินชื่อเสียงของเซ่อเจิ้งหวางดวงตาของเขาก็เป็นประกายขึ้นมาเล็กน้อย แม้ว่าเซ่อเจิ้งหวางจะมีชื่อเสียงไม่ดีในหมู่ประชาชนทั่วไปเพียงเพราะว่าเขามีอารมณ์ดุร้ายและฉุนเฉียวง่ายแต่ลักษณะท่าทางของเขากลับยังคงทำให้ผู้คนเคารพเลื่อมใส อย่างไรเสียเซ่อเจิ้งหวางก็เป็นผู้พิทักษ์ราชวงศ์ของราชวงศ์ซุ่นของพวกเขาอีกด้วย ในที่สุดหลินจือจึงพยักหน้าไปมาแล้วพูดว่าตกลง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องออดิโอโนเวล บทที่หนึ่งร้อยสามสิบแปดถูกคนวางยาระบายเสียแล้ว เจ้าเห็นด้วยแล้วหรือ เดิมทีเซี่ยจินอานคิดว่าจะต้องใช้คำพูดมากกว่านี้อีกสักหน่อยคิดไม่ถึงว่าเด็กเหล่านี้จะเห็นด้วยอย่างรวดเร็วขนาดนี้เสียแล้ว อืมหลินจือพยักหน้าอีกครั้ง หลินจือไม่รู้ว่าเส้นทางที่เลือกในวันนี้ถูกหรือผิดแต่เขาก็อยากจะพาคนที่อยู่ข้างกายเขาไปลองเสี่ยงโชคดู จนกระทั่งหลายปีต่อมาบางคนในกลุ่มของพวกเขาได้กลายเป็นนายทหารที่มีชื่อเสียงในสนามรบบางคนได้กลายเป็นขุนนางคนสำคัญในราชสำนักบางคนได้กลายเป็นหมอที่มีชื่อเสียงและบางคนได้กลายเป็นคนร่ำรวยและมีอำนาจวาสนาในภายหลังแล้วหลินจือรู้สึกอย่างลึกซึ้งว่าทางเลือกที่ตัวเองเลือกในวันนี้นั้นถูกต้องจริงๆแต่นี้ก็เป็นเพียงเรื่องที่จะเกิดขึ้นในอนาคตเท่านั้น หลินจือและทั้งสองกลับเข้ามาในห้องแล้วบอกเรื่องที่ได้คุยกันกับเซี่ยจินอานเมื่อสักครู่นี้ให้เด็กๆเหล่านี้ฟังหลังจากนั้นก็บอกเด็กๆเหล่านี้ถึงการตัดสินใจของเขา เด็กๆเหล่านี้เชื่อมั่นในหลินจือเต็มร้อยเมื่อเขาเลือกที่จะเชื่อในเซี่ยจินอานแน่นอนว่าเด็กเหล่านี้ก็จะไม่มีข้อโต้แย้งใดๆไปโดยปริยาย ดังนั้นเซี่ยจินอานจึงให้เด็กเหล่านี้อยู่ที่นี่ไปก่อนและเธอจะต้องไปคุยกับจิงเจ้าอินสักหน่อยเกี่ยวกับเรื่องนี้ก่อน เนื่องจากหยุนจวินหงเป็นคนออกหน้าไม่นานจิงเจ้าอินก็เลยเห็นด้วยอย่างรวดเร็ว ดังนั้นทั้งสองคนจึงไปที่เมืองหลวงอีกครั้งเพื่อดูเรือนสักครู่แต่ตอนที่ซื้อเรือนเซี่ยจินอานกับหยุนจวินหงเกิดแตกแยกกันเสียแล้ว หยุนจวินหงแนะนำให้ซื้อหลังที่เล็กกว่านี้สักหน่อยแต่เซี่ยจินอานต้องการซื้อหลังที่ใหญ่กว่านี้สักหน่อยเพราะนางรู้ว่าเด็กๆพวกนี้ไม่ใช่เด็กกลุ่มสุดท้ายอย่างแน่นอน หลังจากนี้นางจะต้องใช้คนจำนวนมากและแนวคิดทางการแพทย์บางอย่างของนางยังแตกต่างไปจากแนวคิดทางการแพทย์ในสมัยโบราณอยู่บ้าง ดังนั้นนางจึงต้องฝึกฝนกำลังคนจำนวนหนึ่งเป็นพิเศษและนางได้คิดดีแล้วว่าจะไปเลือกคนเหล่านี้ที่ไหน สุดท้ายหยุนจวินหงก็ขัดใจเซี่ยจินอานไม่ได้เขาจึงเห็นด้วยกับเซี่ยจินอานที่จะซื้อเรือนหลังใหญ่หลังจากที่เซี่ยจินอานได้รับกรรมสิทธิ์บ้านเรียบร้อยแล้ว นางก็กลับไปหาหลินจืออีกครั้งและบอกที่อยู่ของบ้านหลังใหม่ให้พวกเขาทราบหลังจากที่นางทำความสะอาดสถานที่เรียบร้อยแล้วพวกเขาก็สามารถย้ายเข้ามาอยู่ได้เลย พวกเด็กๆรู้สึกดีใจกันสักพักหนึ่ง หลังจากทำทุกอย่างเสร็จสิ้นแล้วหยุนจวินหงก็บอกกับเซี่ยจินอานว่าเขาจะให้ผู้ใต้บังคับบัญชาของเขาไปอารักขาเรือนใหม่ด้านนั้น หลังจากนั้นทั้งสองคนก็แยกกันไปคนละทิศละทาง เซี่ยจินอานไปซื้อของใช้ในชีวิตประจำวันในร้านค้าแล้วเอาไปไว้ที่เรือนหลังใหม่โชคดีที่พวกเขาสามารถไปส่งสินค้าจนถึงหน้าประตูได้เซี่ยจินอานก็ไม่ต้องกังวลเรื่องการขนย้ายเช่นกัน อีกทั้งที่เรือนหลังใหม่ทางด้านนั้นก็ยังมีคนของหยุนจวินหงช่วยขนก็เลยไม่ต้องกังวลเรื่องปัญหาที่จะตามมาในภายหลังอีกด้วย เซี่ยจินอานค่อยๆเดินมาจนถึงร้านขายยาร้านหนึ่งแล้วและกำลังคิดนางจะสามารถซื้อเมล็ดพันธุ์สมุนไพรมาปลูกที่ลานใหม่ได้ดังนั้นนางจึงเดินเข้าไปในร้านขายยาสมุนไพร แต่ทว่าเพิ่งจะเดินเข้าไป นางก็ได้ยินสาวใช้คนหนึ่งพูดอย่างเร่งด่วนว่ากินอาหารเป็นพิษจนท้องเสียจะรักษาไม่ได้ได้อย่างไรกัน เด็กในร้านยาที่อยู่ข้างๆพูดว่านายท่านของเราบอกแล้วว่าฮูหยินกับคุณหนูของพวกเจ้าไม่ได้กินอาหารเป็นพิษจนท้องเสีย แต่เป็นเพราะถูกคนวางยาระบายต่างหาก คราวนี้สาวใช้ยิ่งกังวลมากขึ้นไปอีกถูกวางยาถ่ายกินยาสักสองสามเม็ดก็ได้แล้วจะไม่มีหนทางรักษาได้อย่างไร ยาระบายที่ใช้กับพวกนางไม่ใช่ยาระบายธรรมดา และนายท่านก็ไม่สามารถปรุงยาแก้พิษออกมาได้ ดังนั้นจึงไม่มีหนทางรักษา ไอ้หมอกำมะลอสาวใช้กัดฟันพูดด้วยความโกรธจากนั้นก็กระทืบเท้าแล้วหันหลังเดินออกไป นางเดินไปจนถึงประตูและยังชนเข้ากับไหล่ของเซี่ยจินอานอีกด้วย เซี่ยจินอานลูบไหล่ของตัวเองไปมาและเดินเข้าไปในร้านขายยาแล้วพิงอยู่หน้าเคาน์เตอร์ในขณะที่กำลังมองดูเด็กในร้านยาก็พูดขึ้นมาว่านั่นคือสาวใช้จากตระกูลไหนอะทำไมถึงได้ที่หยิ่งยโสขนาดนี้ เด็กในร้านยาเบ้ปากแล้วพูดว่าก็ตระกูลเซี่ยน่ะสิ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าฮูหยินกับคุณหนูของตระกูลเซี่ยนี้ไปล่วงเกินใครมา ก็เลยถูกคนวางยาระบายเข้ารักษามาสองสามวันทั้งร่างกายก็ทรุดลงไปหมดแล้ว เมื่อเช้านางได้เชิญนายท่านของร้านยาเราไปรักษา แต่นายท่านก็ไม่มีหนทางรักษา สูตรของยาเหล่านั้นมันแปลกเกินไป นายท่านก็เลยไม่สามารถปรุงยาแก้พิษได้ก็ไม่รู้ว่าคนที่วางยานี้เป็นใครมาจากไหน เซี่ยจินอันหัวเราะแห้งๆและลูบปลายจมูกของตัวเองไปมา นางเกือบจะลืมเรื่องที่วางยาคนของจวนแม่ทัพหลังจากที่นางเมาไปหมดแล้ว แอดรู้นะว่ากำลังฟังคลิปนี้อยู่ขอบคุณที่กำลังจะกดไลค์และคอมเมนต์ในตอนนี้ถ้าไม่กดแอดคงจะหมดกำลังใจในการทำคลิปแน่ๆเลย ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ออดิโอโนเวล บทที่หนึ่งร้อยสามสิบเก้าเจ้านายคนใหม่ของจวน แต่นายท่านพูดว่า คาดว่าวันนี้ประสิทธิผลของยานี้ก็คงจะหยุดลงแล้ว ดังนั้นก็เลยไม่จำเป็นต้องให้ความสนใจคนในจวนตระกูลเซี่ยหรอก เด็กในร้านยาจัดสมุนไพรไปด้วยและพูดไปด้วย เซี่ยจินอานนับวันอยู่ครู่หนึ่งประสิทธิผลของยาหยุดลงในวันนี้จริงด้วย หลังจากที่เด็กในร้านยาพูดซุบซิบเรื่องที่เพิ่งจะนึกขึ้นมาได้จบแล้วเขาก็ถามขึ้นมาว่าท่านจะมาซื้ออะไรหรือ เมล็ดสมุนไพรหน้าเซี่ยจินอานพูด ดังนั้นเด็กในร้านยาก็ได้พาเซี่ยจินอานไปที่หน้าชั้นวางของซึ่งวางเมล็ดสมุนไพรเอาไว้เซี่ยจินอานคัดเลือกเมล็ดพันธุ์จำนวนหนึ่งมาและเด็กในร้านยาตัวน้อยก็ห่อให้เรียบร้อยแล้วยื่นให้กับนางพอเซี่ยจินอานรับเมล็ดพันธุ์มาแล้วก็จากไปตอนที่ออกมาจากร้านกลับเห็นชายชุดเดียวเดียกเขียคนหนึ่งและบนร่างกายของเขาก็มีกลิ่นหอมของยามวลหนึ่งอยู่ด้วย เซี่ยจินอานชะงักฝีเท้าเอาไว้ครู่หนึ่งแล้วหันหลังเหลือบไปมองชายคนนั้นแต่กลับเห็นเพียงด้านหลังของเขาและมองไม่เห็นหน้าตาของเขาอย่างชัดเจน นางจึงรู้สึกผิดหวังเล็กน้อย หลังจากที่เปลี่ยนไปแต่งตัวเป็นผู้หญิงและกลับไปที่จวนแล้วเซี่ยจินอานก็พบว่าบรรยากาศของจวนนั้นผิดปกติไปเป็นอย่างมากและมีความเงียบที่อธิบายไม่ได้เล็กน้อย เซี่ยจินอานมองซ้ายมองขวาสักพักแล้วจึงพบว่าไม่มีสาวใช้และบ่าวรับใช้ชายอยู่ที่ลานหน้าบ้านเลย เซี่ยจินอานกลับเข้าไปในเรือนของตัวเองด้วยจิตใจที่อยากรู้อยากเห็นแต่กลับพบว่าสาวใช้สองคนของนางที่รอมักจะรอนางอยู่ในลานบ้านตามปกติก็ไม่อยู่เช่นกัน หายกันไปทั้งหมู่เลยหรือ เซี่ยจินอานวางเมล็ดพันธุ์เอาไว้ในเรือนหลังจากนั้นก็เดินออกไปหาและอยากจะเดินไปหาหยุนฟู่เฉินเพื่อพูดคุยเรื่องเด็กๆสักหน่อยแต่เมื่อนางเพิ่งจะเดินผ่านลานบ้านแห่งหนึ่งก็ได้ยินเสียงที่แสบแก้วหูเสียงหนึ่งดังขึ้นมา มันเป็นเสียงของผู้หญิงคนหนึ่งแต่เสียงนี้ก็เป็นเสียงที่เหมือนกับถูกบีบคอหอยเอาไว้อย่างไรอย่างนั้นมันไม่น่าฟังอย่างยิ่งจนทำให้เซี่ยจินอานขนลุกซู่ไปทั้งตัวในเวลาชั่วพริบตาเดียว เซี่ยจินอานบังเกิดจิตใจที่อยากรู้อยากเห็นขึ้นมาแล้ว นางจึงเดินตามแหล่งกำเนิดเสียงไปแล้วพบว่าคนใช้และบ่าวรับใช้ชายทั้งหมดในจวนล้วนแต่ยืนอยู่ที่นี่ทุกคนและแม้แต่พ่อบ้านเองก็ยืนอยู่แถวหน้าเช่นกัน และมีผู้หญิงสองคนที่แต่งกายหรูหรางดงามกำลังยืนอยู่เบื้องหน้าของคนกลุ่มนี้ด้วยคนหนึ่งนุ่มนวลดุจสายน้ำอีกคนหนึ่งหยิ่งผยองและชอบใช้อำนาจบาตรใหญ่ ในขณะที่ผู้หญิงที่หยิ่งผยองและชอบใช้อำนาจบาตรใหญ่กำลังชี้ไปยังคนกลุ่มหนึ่งที่อยู่ข้างหน้าก็พูดขึ้นมาว่าต่อจากนี้ไปข้ากับน้องสาวของข้าก็คือเจ้านายของจวนนี้อยู่ต่อหน้าพวกเราสองคนอย่าได้ดื้อรั้นและแข็งข้อกับข้าแม้เพียงนิดเดียวไม่อย่างนั้นอย่าหาว่าข้าไม่เกรงใจก็แล้วกัน ฟังจากน้ำเสียงที่แสบแก้วหูและไม่น่าฟังนั้นก็รู้เลยว่านางเป็นคนอย่างไร ในขณะที่เซี่ยจินอานกำลังมองไปที่ผู้หญิงสองคนที่อ้างว่าตัวเองเป็นเจ้านายนั้นหน้าของนางก็เต็มไปด้วยความฉงนสนเท่ นี่ญาติห่างๆของหยุนฟู่เฉินมาที่นี่หรือ ขอขอบอกพวกเจ้าเอาไว้เลยนะว่าครั้งหน้าคนใดในพวกเจ้าชนพวกเราสองพี่น้องอีก ก็จะมีจุดจบลงเหมือนกับสาวใช้คนนี้หลังจากที่พูดจบผู้หญิงที่หยิ่งผยองและชอบใช้อำนาจบาตรใหญ่คนนั้นก็ตบสาวใช้ที่อยู่ตรงหน้าไปหนึ่งฉาดอย่างรุนแรง เซี่ยจินอันริตาลงและมองไปที่ด้านหลังของสาวใช้คนนั้นทำไมร่างนี้ถึงได้ดูเหมือนซูเหยาขนาดนั้นล่ะ ในกลางวันแสกๆคิดไม่ถึงเลยว่าจะมีคนกล้าแตะต้องนางเซี่ยจินอันรีบเดินเข้าไปในลานด้วยความโกรธและฉากนี้ของนางก็ถูกผู้หญิงสองคนนั้นเห็นเข้าพอดี ผู้หญิงที่หยิ่งผยองและชอบใช้อำนาจบาตรใหญ่ชี้ไปที่เซี่ยจินอานและพูดว่าเจ้าเป็นบ่าวของเรือนไหนทำไมถึงเพิ่งมาฟังการอบรมตอนนี้ ผู้หญิงที่นุ่มนวลดุจสายน้ำมองไปที่ร่างของเซี่ยจินอานและครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งหลังจากนั้นจึงดึงแขนเสื้อของหญิงสาวผู้เย่อหยิ่งและชอบใช้อำนาจบาตรใหญ่เบาๆเพื่อให้นางได้สงบสติอารมณ์งอก่อน นางจึงยิ้มอย่างอ่อนโยนและพูดว่าท่านนี้ก็คือพี่เซี่ยสินะเจ้ากะ เซี่ยจินอานเหลือบมองผู้หญิงคนนี้จากนั้นก็พูดด้วยสีหน้าที่เมินเฉยว่าใครเป็นพี่สาวของเจ้าวะอย่างเจ้ายังคิดจะแซงทำเป็นเด็กเหมือนแตงกวาแก่ทาสีเขียวอยู่อีกหรือ รอยยิ้มบนใบหน้าของหญิงสาวชะงักงันไปครู่หนึ่งแล้วนางก็พูดอย่างอ่อนโยนว่านี่คุณหนูเซี่ยไม่พอใจพวกเราสองพี่น้องหรือเจ้ากะ เสียงที่สะบัดสะบิ้งนี้ทำให้เซี่ยจินอานรู้สึกขนลุกขึ้นมาขั้นหนึ่งและอดไม่ได้ที่จะพูดเหน็บแนมว่ามีอะไรจะพูดก็พูดมาดีๆอย่ามาทำท่าทางสะบัดสะบิ้งข้าไม่ใช่ผู้ชายนะไม่หลงกลลูกไม้นี้ของเจ้าหรอก คราวนี้ผู้หญิงที่นุ่มนวลดุจสายน้ำก็ยิ้มไม่ออกอีกต่อไปแล้วเช่นกันและสีหน้าของนางก็ขรึมลง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องออดิโอโนเวล บทที่หนึ่งร้อยสี่สิบก็ตบคนไงข้าจะสอนเจ้าเองนะ หลังจากที่ปะทะฝีปากไปไม่กี่คำเซี่ยจินอานก็เดินไปอยู่ข้างหน้าพวกนางทั้งสองคนและนางได้เหลือบมองที่ใบหน้าของซูเหยาก่อนซึ่งมันได้บวมแดงไปแล้วครึ่งหนึ่ง สีตาของเซี่ยจินอานมืดลง จากนั้นนางก็ยกสายตาขึ้นมองไปยังผู้หญิงที่หยิ่งผยองและชอบใช้อำนาจบาตรใหญ่คนนั้นและถามว่าสาวใช้ของข้าทำอะไรผิดหรือถึงทำให้เจ้าต้องโกรธเป็นฟืนเป็นไฟมากขนาดนี้ ผู้หญิงคนนั้นเหลือบมองซูเหยาอย่างดูถูกเหยียดหยามและพูดว่านางเด็กสาระเลวคนนี้กำลังขวางทางข้า แน่นอนว่ามันจะต้องถูกลงโทษอยู่แล้ว ในขณะที่เซี่ยจินอานกำลังมองดูท่าทางที่ยโสโอหังเป็นอย่างยิ่งของผู้หญิงคนนี้นางก็พูดตำหนิในใจว่าหยุนฟู่เฉินไปหาญาติพี่น้องที่แปลกประหลาดสองคนนี้มาจากไหนกันเนี่ย เซี่ยจินอานยกริมฝีปากขึ้นมายิ้มแล้วพูดเบาๆว่าที่แท้ก็เป็นอย่างนี้นี่เอง เช่นนั้นข้าจะบอกเจ้าให้นะว่าการที่เจ้าตบคนในทิศทางนี้แบบนี้ระดับความแรงมันไม่ได้เลยนะ แล้วหญิงสาวก็ถามด้วยความสงสัยว่าเจ้าหมายความว่าอย่างไร เซี่ยจินอานยิ้มและพูดว่าง่ายมากก็ตบคนไงข้าจะสอนเจ้าเองนะ ผู้หญิงคนนั้นยืนอยู่ทางด้านขวาของเซี่ยจินอานเชื่อครึ่งหนึ่งสงสัยครึ่งหนึ่งเซี่ยจินอานจึงม้วนแขนเสื้อขึ้นเลิกคิ้วให้นางและพูดว่าเจ้าดูให้ดีๆก็แล้วกัน ถึงแม้ว่าสีหน้าของซูเหยาจะขาวซีดแต่ทว่าบนใบหน้ากลับไม่มีความคับแค้นใจเลย ให้คุณหนูเซี่ยตบหน้าก็ยังดีกว่าถูกผู้หญิงคนนี้ตบหน้าเสียอีก เซี่ยจินอานเดินเข้ามาหาซูเหยาทีละก้าวก้าวแล้วมือขวาของนางเริ่มเดินเครื่องทันที นางได้สะบัดมันออกไปอย่างแรง เพีย มีเสียงที่คมชัดเสียงหนึ่งดังขึ้นมาท่ามกลางฝูงชน แต่ซูเหยากลับไม่รู้สึกได้ถึงความเจ็บปวดเลยแต่เมื่อนางมองออกไป กลับพบว่าผู้หญิงที่หยิ่งผยองและชอบใช้อำนาจบาตรใหญ่คนนั้นกำลังเอามือปิดหน้าและมองไปที่เซี่ยจินอานด้วยสายตาที่ไม่อยากจะเชื่อ แต่เซี่ยจินอานกลับมองไปที่ผู้หญิงคนนั้นด้วยสีหน้าที่เต็มไปด้วยรอยยิ้มโดยที่ไม่มีความรู้สึกว่าตัวเองตบผิดคนเลยแม้แต่น้อยเห็นชัดแล้วใช่ไหมการตบจะต้องทั้งเร็วและรุนแรงแบบนี้สิจึงจะมีพลัง เจ้า เจ้าไม่ต้องขอบคุณข้าหรอก การช่วยเหลือผู้อื่นเป็นงานอดิเรกของข้าอยู่แล้วเซี่ยจินอานโบกมือและพูดขัดคำพูดของผู้หญิงคนนั้น ข้า ถ้าเจ้ามองไม่ชัดข้าจะสาธิตให้เจ้าดูใหม่อีกรอบเซี่ยจินอานพูดด้วยความฮึกเหิมเป็นอย่างมากโดยไม่สนใจสายตาที่ตื่นตระหนกตกใจและโกรธเกรี้ยวของผู้หญิงคนนั้นเลย คราวนี้เซี่ยจินอานได้เหยียดมือซ้ายของตัวเองออกไปตรงๆและตบไปที่ซูเหยาอย่างรุนแรง เพีย เสียงที่คมชัดเสียหนึ่งดังขึ้นมาอีกครั้ง ซูเหยายังคงไม่รู้สึกถึงความเจ็บปวดใดๆผู้หญิงคนนั้นเอามือทั้งสองข้างไปปิดหน้าของตัวเองแล้วเบิกตาทั้งสองข้างจ้องมองไปที่เซี่ยจินอาน นางกล้าดียังไงถึงมาทำกับนางแบบนี้ แต่ดูเหมือนว่าเซี่ยจินอานจะไม่ได้สังเกตเห็นเลยในขณะที่กำลังมองไปที่ใบหน้าของซูเหยานางก็พูดขึ้นมาว่าซ้ายหนึ่งทีขวาหนึ่งทีนี่ก็ถูกต้องแล้วกระมังจะทำอะไรล้วนต้องศึกษาความงามที่ได้สัดส่วนอย่างละเอียดถี่ถ้วนด้วย เจ้าดูสิใบหน้าบวมเบ่งทั้งสองข้างแล้ว ทีนี้ก็ดูดีแล้วกระมัง คนรับใช้ทุกคนต่างก็กำลังกลั้นหัวเราะอยู่ ผู้หญิงคนนั้นทนไม่ไหวแล้วจริงๆนางจึงตวาดออกไปด้วยความโกรธว่าเจ้ากล้าดียังไงมาตบข้า เจ้ารู้ไหมว่าข้าเป็นใคร เซี่ยจินอานระงับรอยยิ้มที่อยู่บนใบหน้าและมองไปยังผู้หญิงที่โกรธจนยั้งอารมณ์ไว้ไม่ได้อย่างเย็นชาแล้วพูดว่าข้าไม่สนใจว่าเจ้าจะเป็นใครกล้ามาแตะต้องคนของข้า เจ้าก็ต้องจ่ายค่าตอบแทนมา เจ้ามันปีกกล้าขาแข็งนัก เด็กๆตบปากนางซะ ผู้หญิงคนนั้นพูดอย่างโกรธเคือง แต่ไม่มีผู้ใต้บังคับบัญชาคนใดสนใจนางเลยสักคน เซี่ยจินอานเลิกคิ้วด้วยความคาดไม่ถึงผู้หญิงคนนี้คงทำเรื่องที่โหดเหี้ยมทารุณอะไรมาแล้วสินะถึงทำให้คนรับใช้ที่อยู่ในจวนเกลียดชังนางมากขนาดนี้ ถ้าหากมีคนรู้จักข้อสงสัยของเซี่ยจินอานจะต้องมีคนตอบคำถามนางได้อย่างแน่นอน พวกเขาถูกบังคับให้ยืนอยู่ที่นี่ตลอดทั้งเช้าอาหารกลางวันก็ไม่ได้กินพวกเขาจึงรู้สึกแค้นใจมาก เมื่อหญิงสาวเห็นว่าไม่มีใครกล้าขยับเลย นางก็ยิ่งโมโหอยู่ในใจพวกเจ้ากลุ่มนี้ช่างยอดเยี่ยมมากจริงๆหลังจากนั้นนางก็มองไปทางเซี่ยจินอานหัวเราะเยาะและพูดว่าในเมื่อพวกเขาไม่กล้าตบเจ้างั้นข้าตบเอง พอพูดจบหญิงสาวก็ยกมือขึ้นแล้วสะบัดมาทางเซี่ยจินอานอย่างแรง แต่จู่ๆก็ถูกใครบางคนคว้าข้อมือเอาไว้ทำให้นางไม่สามารถขยับได้อีก ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพียงแค่หนึ่งคอมเมนต์หนึ่งไลค์หนึ่ง subscribe ของท่านก็เป็นการส่งกำลังใจให้กับทางช่องในการทำคลิปใหม่ๆแล้วครับขอบคุณครับ สนับสนุนช่องได้โดยการไม่กดข้ามโฆษณาหรือกด Super Thanks ก็ได้ครับ และสามารถติดตามข่าวสารต่างๆของทางช่องได้ที่ชุมชนของช่อง ออดิโอโนเวล ครับ